2 นาทีนี่ยังบ่ถึงเลยครับทุกคน แค่สะกิดติ๊ดเดียวนี่ มาเลยครับ ป๊าดติโธ่ โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อ้ายหนานแดงคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือบอกเลยนะครับ วันนี้นะครับ อ้ายหนานแดงจะพาทุกคนมาเล่นเกมนี้นะครับ Fortune Ox ครับเนาะทุกคน หรือว่ากระทิงดุครับ อ้ายหนานก็บ่ฮู้ว่าจื้อแต้มจื้ออะหยังกั๋นแน่ครับ อ้ายหนานก็แปลไปเลยเหมือนกั๋นครับเนาะ แต่ก่อนตี้เฮาจะไปเล่นกั๋นนะครับทุกคน อ้ายหนานก็ขอหื้อทุกๆ คนดูวิธีการเล่นหรือว่าอัตราการจ่ายต่างๆ ก่อนนะครับเนาะ ดูครับ เข้าใจง่ายแน่นอนครับ บ่มีอันไหนยากครับ เพราะนี่มันแค่สามแถวบ่ได้ครับทุกๆ คนเนาะ เฮาก็อย่ามาเสียเวลาลีลารีจ๊อยกั๋นเลยดีกว่าครับ เฮาก็ไปลุยกั๋นเลยดีกว่าเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ 50 ออโต้สปิน 50 ไม้ครับทุกๆ คน บิดไม้ละ 40 บาทครับ ทุน 500 ป๊าดติโธ่ มาแล้วครับ คูณ 10 ก่ำลังโม้เลยครับทุกคน มาแล้ว ป๊าดติโธ่ ยังบ่ตันได้เนี่ยอะหยังเลย อ้ายหนานปอสะดุ้งยกครับทุกคน อันนี้อ้ายหนานกล้าเริ่มมาได้นะครับ ป๊าดติโธ่ 2 นาทีนี่ยังบ่ถึงเลยครับทุกคน แค่สะกิดติ๊ดเดียวนี่ มาเลยครับ ป๊าดติโธ่ อี้มันตึงสุดยอดขนาดครับ อ้ายหนานบอกเลย อี้กะ โอ้โห ดูครับ มาครับ ยังบ่ตันได้เต้าใดเตื้อ มาแล้วครับ 4,000 บาทเข้ากระเป๋าสตางค์อ้ายหนานเนาะๆ เลยครับ วันนี้อ้ายหนานคิดว่าคงต้องปอแล้วครับ อ้ายหนานบอกเลย มาเร็วเคลมเร็วไปเร็วครับ อ้ายหนานบอกเลยเกมนี้ครับ ทุกๆ คนดูกะ ได้มา 4,380 บาทครับทุกคน วันนี้กำไรเนาะๆ ครับ อ้ายหนานคิดว่าวันนี้อ้ายหนานก็ปอแล้วดีกว่าครับเนาะทุกๆ คน แล้วคลิปหน้านะครับ อ้ายหนานจะพาทุกคนไปเล่นเกมเองนะครับ ก็อย่าลืมมารับชมรับฟังกั๋นตวยนะครับ วันนี้ก็ขอลากั๋นไปก่อนแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย